เค เอฟ ซี
ไปไปกิน เค เอฟ ซี สมใจเพิ่นไป เอาหยัง
ลองไข่เบิ่ง
นี่ทุกคนนี่มาฮอด มาท่าโตยอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะนี่ มาท่าอยู่สิบเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเป็นตัวออฟโรดเลย
ก็เลยเออเดี๋ยวก็เลยก็เลยคุยกันอยู่ว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้
อืม ถึงแล้วป่ะ
ถ้าถูกปุ๊บก็ออกใหม่คันนี้ก็เก็บไว้ขนหญ้า
เอ่อโอ้ รถคนยากนี่ <laughs> กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนกราบสบายดีเด้อทั้งสาวไทยสาวไทยและก็สาวลาวโอ้ยปากกับลิ้นนี่รวยหมดแล้วทุกคนเนาะบ่ได้อัดคลิปโดน มื้อนี้ก็ต้อมกับมีโอกาสได้มาอัดคลิปเนาะก็สิออกไปไทยแหละมื้อนี้นี่พอดี มีเวียกอยู่ไทยนิดนึง แล้วก็ขอถือโอกาสถ่ายคลิปไปนำเนาะถ่ายคลิปไปตอนไปไทยนี่เพราะว่าไปฮอดพุ่นสิไปเจอหยังแน่เนาะ มื้อนี้นี่ก็ได้แล้วก็ต้อมก็บวกกับต้อมที่ว่าบ่ได้อัพคลิปโดนโดนตั้งแต่ เดือนสองเกือบสี่เดือนแล้วทุกคนเกือบสี่เดือนแล้วบ่ได้อัพคลิปนี่ มื้อนี้ก็สิเอารถโตยยุยไปนี่ทุกคนนี่รถ Mazda เนาะ เพราะว่าโตยเพิ่นไปไทยกับเขาพี่วันไป งานโตงานแต่งเมียนั่นแหละส่วนต้อมก็เป็นหยังจึงมีเวลาอัดคลิปเนาะ หลายปัจจัยทุกคนหลายปัจจัยอีหลีเด้อ บ่ได้อัดคลิปนี่นะ หนึ่งก็เวียกเวียกครอบครัวเนาะช่วยเวียกครอบครัวแน่แล้วก็มาช่วงนี้ก็ เลยไผเพิ่นก็ เกิดลูก มีหลานเพิ่มอีกคนนึงเนาะทุกคนเนาะ มีตัวน้อยแล้วก็ต่อมาก็ตั้มเนาะ ตั้มแต่ว่าตั้มนี่คล้ายๆซื้อกับต้อมเลยทุกคนบ่ต้องไปลงกันเนาะ แล้วก็ ต่อมาก็มีมีแต่เรื่องนะทุกคนตั้งแต่เดือนเจ็ดมานี้นะเอ้าพ่อก็ตกคันไดซะ ตกคันไดบาไลนี่ก็ถือว่าหักไปเนาะทุกคนก็สิเห็นคลิปอยู่นำตัวย่อยแล้วเนาะแล้วก็เอื้อยก็ได้ผ่าตัด มีเอื้อยเกิดได้ไผเกิดลูก พ่อบาแตกบาหักเนาะแล้วก็เอื้อยผ่าตัด แล้วก็อ้ายล่าสุดทุกคน อ้ายซาติเนาะ ไปเฝ้าพ่อแท้ๆไปเบิ่งพ่อแหน่เด้อตัวก็ไปไทยซะต้อมก็พอดีมาเวียงเนาะมาเช็ครถมานั่นมานี่แล้วก็ว่าสิมาเบิ่งพ่อหน่อยนึงนั่นแหละ บัดมาปึ๊บบอกอ้ายไปเฝ้าพ่ออ้ายสะพัดว่า เป็นไส้ติ่งทุกคน <laughs> เดี๋ยวเข้าโรงหมอไอ้กกก็ได้ ก็เลยจำเป็นก็เลยแบบจำเป็นได้มาเบิ่งซะบ่ได้ไปใส่เลยต้อมนะบ่ได้ไปใส่ทางนั้นเลยนะ พอดีอ้ายก็พอดีออกโรงหมอเมื่อวานเนาะก็เลยมื้อนี้มีโอกาสสิได้ไปไทยไปเอาเครื่องอยู่ไทยหน่อยนึงเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิมากับ สาวลาวเนาะทุกคนเนาะ สาวลาวอ่ะสาวลาวนี่สาวแอมเนาะ
สบายด
สาวแอมน้องสาวต้อมีเองทุกคน น้องสาวต้อมเองเนาะ ก็สิพาไปไทยโอ้ยเพิ่นอยากไปไทย เพิ่นว่าอยากกินคณะ เค เอฟ ซี ว่าซั่นอ้าวลองแนะนำตัวเองเบิ่งดู
สบายดี แอมเด้อ
มื้อนี้สิมื้อนี้สิมื้อนี้มีเป็นหยังคือไปจากไปไทยแท้
เอาบ่ได้ไปโดนแล้ว
สิไปเฮ็ดหยัง
ไปกิน เค เอฟ ซี
เท่านี้นี่ อ่าจากไปไทยไปกิน เค เอฟ ซี ทุกคนมันเป็นตาพาไปอยู่วะไอ้เฮาเราไปเวียกเนาะตัวเองสิไปกิน เค เอฟ ซี เนาะ
โดนๆได้ไปเทื่อนึง
อ่าเราได้ไป
บ่ได้สัมผัสหนองคายโดนแล้ว
อ่ะแสดงว่าเคยไปแล้ววันนี้
เคยไปอยู่
อืม โอเค
สี่ห้าปีหลัง
สี่ห้าปีหลังได้ไปเนาะ เกี่ยมมันทุกนักเด้อมื้อนี้บอกไว้โลดดีแต่เพิ่นมานำเนาะ เพราะว่ามีเออนักใดนักใดบอกไว้โลดว่านัก
คนเครื่องวะ
เครื่องหนักหลาย สี่แก๊สมีแต่แก๊สทั้งหนักเกี่ยมอุ้มซอยกันรถ เนาะ ตอนนี้ต้อมก็กำลังออกไปแล้วทุกคนตอนนี้ ตอนนี้กำลังอยู่หน้าโมโซเนาะมหาวิทยาลัยแห่งชาตินี่ นี่ทางขวาก็สิมีรถจอดหลายหลายเนาะมีทางทางพิซซ่าพุ่นน่ะ พิซซ่าเมซึเป็นกะแลมของจีนแบรนด์จีนเนาะ แล้วก็พวกธนาคารการค้าเขาก็สิยิงตรงตั้งแต่เส้นนี้ไปจนจำพุ่นเลยจนฮอดขัวมิตรภาพเลยเนาะทุกคนเนาะ โอเคมีแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้อมก็สิเดินทางไปฮอดขัวมิตรภาพก่อนแล้วก็ สิข้ามไปไทยเนาะลองเบิ่งเนาะไปไทยนี่สิไปเจอไผแน่ โอเค นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดที่ไสนี่
เห็นปะ ด้าน ด้านปะ
เอาก็เว้าไปแล้ว
ขวมิตรภาพวะ
ด่านสากล ขัวมิตรภาพหนึ่งเสียเว้า
ขวมิตรภาพหนึ่ง
เออก็ว่าเป็นเสียงโลกพระบางเด้อ
อ้าวบ่ได้มาโดนแล้ว เปลี่ยนแปลงหลาย ปกติเขาจอดรถอยู่นี่บ่แม่นหรอ
จอดได้แถวนี้นะ จอดได้อยู่ แต่ไปจอดที่มันเป็นบ่อนฝากดีกว่าเด้
บ่ได้มาโดนแล้วทุกคนอิหยังก็เปลี่ยนแปลง
ลดหุ่นมาเกือบ สองสาม อาทิตย์มามากิน
เพื่อมากิน เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี กับหยังก็โดนัทเพิ่นว่าถ้าเบิ่งเนาะเพิ่นสิได้กิน ตาม สมคำปรารถนาเพิ่นบ่เนาะ <laughs> ไปบัดนี้นี่ ตอนนี้เราก็สิไป ลงทะเบียนอยู่หั่นล่ะก็เกี่ยมขึ้นรถเนาะเกี่ยมขึ้นรถข้ามไป
ทุกคน
เอาคนนี้เด้อไอ้
อืม
ไป ตอนนี้ก็กำลังสิไปขี่รถสปอร์ตเปิดประทุนเนาะ
ครั้งแรกได้ขี่รถนี้
ฮะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกว่ะ ขี่ประจำเนาะเนาะ ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นนี่ขึ้นทางหน้านี่ มามา พอดีเลยนะมาแล้วก็ได้ขึ้นรถพร้อม นี่ นี่ทุกคนนี่หน้าเขาจะเป็นสิวหลายหลาย พักผ่อนน้อยเนาะ คนก็ประมาณนี้คน นี่เนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนี่ฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนึงนี่ช่วงน้ำของก็สิเป็นสีโอ้ สิเป็นสีขุ่นๆหน่อยนึงเนาะสีน้ำของก็ได้ ทุกคนจะเห็นน้อยๆจะเป็นพวกชาวประมงนี่ ชาวประมงหลายหลายนี่เป็นน้อยๆดำๆกำลังจี้เงือหาปลาเนาะ กำลังข้ามไปนี่ ทุ่งลาวแล้วก็สิกลายเป็นโอ้ทุ่งไทยแล้วบัดนี้นี่ นี่กลายเป็นทุ่งไทยแล้วว่าข้ามฝั่งมาฝั่งไทยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ รถขนส่งสินค้าก็หลายหลายมื้อนี้นี่ นี่มาฮอดฝั่งไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่ด่านสากล ข้ามเมืองไปทางนั้นนี่รถลาวหลายหลายทุกคนจอดอยู่นี่นี่ คักบ่มาไทยอ่ะคักบ่คักหักฮอดด่านคักแล้วเนาะ <laughs> ไปหาก็ไปเขียนเอกสารข้ามตามขั้นตอนมาวันนี้เนาะ
คือลิงออกจากกรงนี่แหละ
อ
ตื่นืเต้นอะไรขนาดนั้น
ม เป็นอันนั้นเนาะ ทุกคนเดี๋ยวนี้นี่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะ
บ่ได้เขียนหยังเลย
ปกติ อืมปกติมาฮอดมาฮอดฝั่งไทยเราต้องได้เขียนใบหยังจักอย่างโทรสามนิ้วนี่แหละเนาะ เขียนก่อนจะข้ามทีนี้บ่ได้เขียนเลย เพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่ละ ยืนขึ้นนิดนึงดูมันจะคือตัวใหญ่ขึ้นเลย
ขอบคุณน้อยเนาะ
อืม เนาะ อันนี้เราใช้พาสปอร์ตข้ามเลยเขาเปลี่ยนระบบใหม่ละ
สะดวกสบาย
สะดวกสบายขึ้นอีกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไอ อาร์ ของเราโทรคมนี่บ่ได้นะทุกคนเนาะตั้งมาเรียบร้อยแล้วใช้บ่ได้ เดี๋ยวไปลองถามตัวกันว่าใช้จังไดเนาะ ในทุกคนนี่มาฮอด มาทาตัวอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะนี่ มาทาอยู่สิบเจ็ด สิบเอ็ดเนาะ
หวานมาก
เป็นจังไดแซ่บอ่ะ หึ
หวาน
อันนั้นเป็นอย่างชาเย็น
ชาเย็น
อันนี้แซ่บเลยโอวัลตินนะ โอวัลตินครับทุกคน โอวัลตินเย็นๆ คุณจะเอาอะไรอีก หืคุณน้อง
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ไม่มีอยู่ที่นี่ ต้องเลยไปร้านก่อน พูดอยู่อย่างเดียวเลยครับทุกคน เค เอฟ ซี อย่างเดียวเลย
เค เอฟ ซี and Donut
ไม่มีครับมีแค่หมี่จะกินไหมเนี่ย อืมไป จ่ายตังค์ นี่ เอาแล้วก็มากินโอวัลตินนี่ช่วงท่าช่วงท่าตัวมาเนาะเขาจะไปทางท่าอยู่นอกทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนหลายอยู่นอกนี่
อินเทอร์เน็ตยังใส่
ฉะนั้นเราทาอยู่ไหนดีกว่า เย็นสดชื่น
สองจอก ยี่สิบเอ็ดพันกีบ
หือ
ถูกขนาดเนาะ
แม่น สองจอกใส่พันกีบ สามสิบสองบาทสามสี่สิบสอง เนาะ สิบสองกีบอะเท่าไหร่คูณมึงดู ลองมึงดู สามสิบสองบาทคูณเจ็ดศูนย์ศูนย์
ยี่สิบสองพัน
อืมทุกคนจอกสิบเอ็ดพันกีบ โอเคนะจอกสามสิบเอ็ดพันกีบ โอเคตอนนี้เรากำลังสิไปใส่นี่
ฮะ
สิไปใส่
ไปซื้ออะไรรถก่อน
ไปซื้ออะไรรถเนาะซื้ออะไรรถมาสด้าเพิ่นก่อนเนาะนี่ของต้อมมาแล้วนี่อะไรนี่แก๊สปักเยอะๆเนี่ยนี่ของต้อม
จื้อทางไปสิจื้อหาดสิ
ฮะ ทางทางไป
จื้อทางไปอยู่แต่บ่จื้อหาดเลย
ตัวที่ว่าสั่งไว้หั่นว่ะ
เออ
เออไปฮอดบนในเมืองก็ฮู้ซื่อแหละ นี่แล้วก็จึงพาเพิ่นไปกินเนาะ เค เอฟ ซี กับโดนัทนี่เนาะเว้าอยู่บ่เซาเนาะ
ปกติต้องเลี้ยวซ้ายหั้นเลย
แม่นว่ะ
แต่ว่าทางซ้ายหัน บักตำรวจ
เออ ถือว่าเป็นตำรวจก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะบ่มีสายเข็มขัดเด้
เข็มขัดมันตายนะเอ้ยวันบ่ได้ไปแปลงเทื่อ
เอาพาดมานี่ก็บ่ได้ปะ
บ่มันดึง
ดึงบ่ได้เลยว่ะ
ดึงบ่ได้
บ่ได้เลย
อืม เนาะทุกคนเนาะโอเคมีแต่ว่าเขาไปซื้อเครื่องไปนั่นไปนี่แล้วก็จึงมา ไปห้าง
เป็นแต่ตัวเพราะว่าขี่รถเจือกทางว่ะ
เค เอฟซีเนาะ
ฮะ
เออ
เดินทาง
เป็นจั่งใดคือว่าเจียลงทางลืมถามเลย
ทางมืดดี
มันก็ขี่ไปปกติแหละขี่ประมาณหกสี่สี่สิบห้าสิบนี่นะ ขี่ไปแล้วก็เจือกจวกเลย
โอ้ ยานแม่นจังหวะบืนหั่นน่ะ
จังว่าบื้นนั่นแหละ
แหม
มันทางขึ้นข่อยเด้
อืมคันจังหวะบืนแล้วแม่นมันหมุนสองล้อเด้หมุนสองล้อหลังคันว่าตัวใดมันเกาะมันเกาะมันหมุนมันหมุนแต่ฝั่งเดียวก็มีเด้
แม่น
หมุนฝั่งเดียวมันก็เลยลงไปทางข้างหั่น
มันอันนั้นน่ะมัน มันบ่ทันหลายคันน่ะลงน่ะ
โอ
บ่ทั้นคือซากเต็มเลยซากรถน่ะ
เออ
คือจะป๊าดรถเป็นนักแท้วะ
รถรถเราบ่ได้ใส่กันสะบัดแมวว่ะ
รถคือเป็นเฮงแท้ บอกบ่ได้ใช่แต่ว่ารถคือเป็นเฮงแท้โกบออกหมด เบิ่งว่า รถเฮาบ่ออกจากอันซากรถคนอื่นหมด
เออ
บ่ทันนะ
เออใครแล้วนั่นบ่เป็นหยังหั่น
มีแต่ทางหน้าบุ
นี่อันนี้ก็เอามาก็เพื่อป้องกันนั่นแหละได้เดินทางตลอดไปต่างแขวงตลอดอยู่ไทยหั่น
ป้องกันหยัง
หือ
อันเด้อ
นี่เด้
ฮะเครื่องนี่
เออ
เป็นหยัง
มันกันน่ะนะแล้วก็กูใส่ยางใหญ่แล้วก็เวลาใส่ยางใหญ่หมุนหมดสองล่างกูใส่ซบตอนนี้นะ มันบ่มีซับแท่งนะ ตอนนี้เราสิบ่ได้ไปเฮือนในวันก่อนติ
บ่แล้วไปแล้วแหละ
ออกไปเลยเนาะโอ้คือสิบ่เจอเจวันกับพี่โรดเนาะทุกคนเนาะ
หากก็ฮอดเมื่อกี้นี่นะ
มันบ่นอนหรอวะ
เบิ่งหนังสิมีหยังไอ้วัน ไปนอน ส่วนออกจากเฮือนนี่ ปานนั่นนะได้อันซืนก็ยังบ่ลงนะ
โอเค
ส่วนไปเมื่อกี้นี่ไปไปกินไก่เฮียตอมเลี้ยงเลี้ยง เค เอฟ ซี เดี๋ยวจะยิ้ม ปล่อยพี่ไปเถอะเหรอวะ
เด้เงินเฮาเลยนี่ นี่ทุกคนฮอดเฮือนไอ้วันแล้วนี่นี่ บ่แวะไปกวนเรามื้อนึงว่า นี่บ้านเจวันนะทุกคนเนาะ แต่ว่าสิออกไป ซื้อเครื่องกันไปออกไปซื้อเครื่องรถให้โตยก่อนเนาะ แล้วก็จึงสิไปกินบัดเดียว โอเค see you again นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดที่โลตัสเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี
เค เอฟ
่
ซี
ไปไปกิน เค เอฟ ซี สมใจเพิ่นไป เอาอย่าง
ลองใส่เบิ่ง
ผมมีเด้อแหละไป ไปนำเลยนำเลยเดี๋ยวให้เฮียตุ้ยเนาะเฮียตุ้ยเพิ่นนำเนาะ ให้เฮียตุ้ยเพิ่นนำเลยเฮ้
เฮ้ยว่าจะซื้อรถอันนี้ ว่าจะซื้อรถอันนี้
ซื้อแล้วเด้อ รถเตี้ยนี่
ว่าจะซื้อ ว่าจะซื้อรถได้อาร์ต
รถอันนี้นะ บ่เอาเลย บ่เอา
บอกสิดอกผมมีเงินเนาะ
ไปไปเอาบ่ได้เข้าประตูพี่ป่ะตุ้ย
ฮะเข้านี่ก็ได้เข้าคุณก็ได้เข้านี่ก็
ไปไป เฮ้ยก็เข้า
เข้านี่เด้
ถ่ายได้ที่ทางเนอะ
ได้
ไป ไป กิน เค เอฟ ซี สมใจเพิ่น
หอม
เดี๋ยวสิไปสั่งก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปสั่ง เค เอฟ ซี เบิ่งนึงก่อนเด้อ อ่าทุกคนนี่มาก็โชคดีพร้อมทุกคนนี่ สุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนป้า
ปกติเลยปกติสามร้อยกว่าเลยเนาะ
สามสี่ร้อยโอ โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นลดราคา
นี่เอาเป็นจังไดเอากินสมใจเอากินเบิ่งเอา นี่ <laughs> ได้กินสมใจเนาะ เอาเฮ็ดเบิ่งดู
มาเด้อฮ้อนๆเลย
งาม อืมเป็นจังไดสมใจเจ้าละบ่
ก๊อก
แซ่บ คักเอาคักเนาะ นี่เด้กินข้าวมันกินข้าวแต่เช้าพุ่นมามา
เป็นเรื่อง
หึ แซ่บหลายเนาะนี่ของต้อมเนี่ย ต้องเอาตัวเผ็ดๆนิดนึง แจ่วทุกคน <laughs> ปาดคุ <laughs> แล้วก็ได้เป๊ปซี่พร้อมเป๊ปซี่นี่จอเขาเด้อวะ
นัว
อืม อืม เอาเท่าไหร่
สี่สิบเก้าบาท
ตรงนะโอ้
เติมบ่อัน
เติมบ่อัน
หอยคาแทะ
เติมได้เติมได้
อืม อ๋อกินกินกิน ใช่เลย ถ่ายถ่ายเบิด นี่ทุกคนมันกกปีกไก่ไปเลยเนาะ อืมคำใหญ่ๆไปเลยครับ ร้อนร้อน อืม กำลังว่าสิลดหุ่นวันนี้เลยทุกคนไม่ได้ลดซ้ำ แซ่บหลายว่ะทุกคนตอนนี้เนาะ อืม มื้ออื่นก็เอามาเนาะทุกคนเนาะทำกับสองร้อยบาท โอเค ไปหลังจากนั้นเราก็ไปต่อที่ มิสเตอร์โดนัท พี่ตี้มี ฝากคุณนะ อันนี้มันร้านทองกูอ่ะนี่
ซื้อให้หน่อย ซื้อทองให้หน่อย
อืม เงินไม่เยอะขนาดนั้นจ้ะ ไปไหมนั่นไหม ฮะ ไปโดนัทมันมาดิ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่ดินี่ดินี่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 ทางหน้านี่ โอ้เบิ่งแต่ทุเรียนอย่างเดียว เอาเลยค่ะ
มีโปรเขาจะมีโปรห้าแถมหนึ่ง
เอาเลยค่ะ เลือกเอาเลยค่ะ
ห้าแถมหนึ่งค่ะเจ็ดแถมสอง
เลือกเอาเลยค่ะ
เอาอะไรตัวกินบ่
บอก
อืม เออเอาไปรถแล้วเอาห้าแถมหนึ่งรถไปกินน้ำกันนี่ เอาตัวมันมีในเป็นนมมานะ ตัวไหนว่าในเป็นนมโอ้อันนี้คือของแถมใช่ไหม นี่คือของแถมใช่ไหม <laughs>
จะได้นม
อ่าพี่ตัวตัวไหนที่มันมีนมอยู่ข้างในอ่ะ
นี่ว่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้มีสามไส้ด้วย
เนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนั้นเป็นไส้ครีมค่ะไส้
อ๋อเอาเลยเอาเลย ตัวนี้อร่อย
ช็อกโกแลต
มะพร้าวมะพร้าวนี่ไงมะพร้าว
นี่
อ่า
บ่แม่น นม
โอ้โห นี่ไงเอ้าช็อกโกแลตนี่ นี่นี่นี่ตัวนี้บุคคก็บอกเออ
นี่ว่ะ
กี่ชิ้นแล้วครับ สี่ห้าอีกชิ้นหนึ่งครับ ตัวตัวตัวเลือกกันไหม มันชิมแต่ช็อกโกแลตเลย ใส่อืม ไอ้หกชิ้นครับผม ห้าชิ้นแถมหนึ่งครับ นี่พนักงานเขาจำราคาได้หมดเลย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ครับ นี่นะทุกคนเนาะนี่ เค เอฟ ซี กับโดนัทเนาะ เค เอฟ ซี ก็จะไปต้อนแม่อันนึงต้อนพี่วันอันนึงเนาะ วันนี้กลับกลับเลยติกลับไปนอนกลมๆเลยติ
ไป ที่ไปไหนก็บอกเราไปซื้อเครื่องไงแม่
ซื้ออีก
ซื้ออยู่แมคโครบ่
อาหารทะเลวะ
เออบ่ได้ซื้อติ
บ่บ่ได้ซื้อละ
บ่ซื้อก็กลับเลย
ไปบ่เอาเลย ไปหาพี่วันเลย โอเคเนาะคันซั้นก็สิพากันกลับไปหาพี่วันมื้อหนึ่งก่อน ตัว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 บ่กินว่านี่ซีมบ่ ไม่อยากว่า
กินก็ซื้อแล้วแม่
ไป บ่แหละ
ไปกินน้ำลายเดี๋ยวนี้นะ
น้ำลาบ่มีครับอยู่ที่ไทยมีแต่น้ำเปล่าครับผม <laughs> ไปกลับไปน้องกองกล่อมมานี่
น้องกอมเกาะ
โอเค ไป ถ้าสั้นก็ไปเจอกันอยู่ที่บ้านพี่วันเลยเนาะทุกคนเนาะ
ปีกเราสิ
หึไป
ตัวนี้ยังบ่เคยมาเด้อตัวนี้เป็นครั้งแรกที่มา
ตอนนี้เรามาลัคนามาซื้ออันนาโตสิไปเฮ็ดกล่องพลาสติก เฮ็ดแจวสาวอูลองซานเนาะ ไปไปเข้ามาทางพี่เขา ไปเดินตรงไป สุดๆปุ่นนะ
ไม่หยังกระติก
ไปเบิ่งกระติกไป
จะทำหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ไปแช่น้ำเย็นกิน
มาเว้ยอยากเห็นเบเกอรี่เว้ย
หึ
อยากเห็นเบเกอรี่
ไปไป นี่กระติกน้ำนะ
บ่อยากเป็นหมอแล้วอยากเป็นแม่ค้า
อืม ก็ไม่ต้องเป็นสิ นี่สามร้อยสาม สามร้อยสาบาทเนี่ยพอดีนี่
ที่นี่
อืม
เอาไปใส่หยัง
ไปแช่เบียร์ใส่น้ำแช่อย่างกินก็แช่เอาไว้รถนะ
สี่
เอาแบบเอาไปจำไว้รถเลยนะ
อันนี้ร้อยกว่า
หืมแต่เบื้องตอนนั้นดูราคาเท่าไหร่ตัวสีฟ้านี่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบขนาดตัวนั้นดีกว่าเลยเนาะ
อืม นี่ก็ได้นี่พี่
สะสโอ้เบิ่งเบิ่งตัวบรรจุมันไหมบรรจุมันได้เท่าไหร่ โอ้ได้ของแถมนี่ เป็นจอก
มีจอกเดี๋ยวๆมีจอกอยู่ไหน
ใส่ เออ อันนี้บุยของแถมเนาะอันนี้ได้สิบห้าลิตรอันนี้ได้จากลิตร
บ่เห็นคือว่า
ฮะ
สิบสาม
บ่แท้
นี่
โอ้
สามลิตร
ลืมไปส่งลิตรซื่อๆแต่พี่ก็ดีกว่าเราบ่
อืม
นี่มีตัวล็อก
จิหนากว่า
อันนี้มีตัวล็อกอันนั้นบ่มีตัวล็อกติ
อืม
ก็เอาตัวนี้มาใส่ตัวตัวล็อกโมเมนต์เนาะ อ้าวอันนี้บ่มีล็อกเลย อืมโอเค
แล้วเราก็แล้ว
เดี๋ยวเลือกเบอร์หนึ่งก่อนนะทุกคนเนาะ
เกือบสองแสน
นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดสวนพี่วันแล้วนี่มาฮอดสวนการ์เด้นที่เนาะ
สวัส
โอ้ เป็นยังไงเราจอมโหดนี่
สวัสดี
นี่พี่โรดพี่โรดพี่โรดนี่ พี่โรดเนาะนี่
เป็นอันใดเอามาไหนบ่ล่ะครับ
อะไร
คือนัดเลย
อะไรคือหนัก
อะไร
อ่าซกโปรเฟนเดอร์ สวัสดีครับ สาวการ์เด้นที นี่ประธานการ์เด้นทีเป็นยังไงครับรถอ่ะคนละเป็นยังไงไม่มีใครเป็นอะไรมั่ง ยิ้มอย่างเดียวเลยเจวัน ป่าเถอะ โอ้ โอ้ยขอเอาสำนี่นี่บนัก
อ๋ออันนี้ก็ถอดเลย
เอาถอดที่ยัง
เอามันแตกแล้วดิ
บอเคาะออกก็ได้
ไม่ได้
โอ้ลุมพุ่นเนาะลุมพุ่นน่ะ
ใช่ แล้วเหล็กตัวนี้มันก็มาดันล้อก็งัดออก
อ๋อ
เออแต่พี่
โอ้บ่ได้แล้วนี่ตัวนี้นี่
พี่อาจจะถอดออกแล้วพี่จะพี่จะใส่เป็นกันชนเหล็กแทน
ดีดีดีเห็นดี งามเลยแหละ
ฮะ
ขับใบบอก
ไม่ถนนมันลื่นฝนตกนิดนึงขับขับห้าหกสิบเอง อยู่ดีก็ลื่นปัดแล้วคราวนี้ตอนเราไปลงอ่ะ
โอ้ล้อลายล่องน้อยอ่ะ
มีซากรถคันอื่นมีแก้มของคนอื่นนะแม้ตอนแรกทั้งกระจกทั้งแก้มตกตอนแรกพี่โลกกับตัวลงไปเอ้ารถเราหลุดขนาดนี้เลยเหรอพอมาดูเอ้าของเรายังอยู่นี่แสดงว่าจุดนั้นอ่ะ ลงหลายคันแล้ว
โอ้
อืม ล้อตัวนี้มันก็ถนนบ่ดีนี่ ไอ้มัน ตัวนี้
มันเอาไว้วิ่งทางเรียบไง
อ่าอันนี้มันล้อเด้ล้อ เอช ที นี่ตัว เอ ที กึ่งสนามคักแลนนะ บ่มีสะบัดอีก
ไม่สะบัดอะไรก็ดีไงเพิ่งลงข้างทางมา
บ่ล้อ เอ ที เอ ที อันนี้มัน เอช ที เด้นี่เด้
เอาเหรอ
นี่ล้อ เอช ที นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอค่อยใส่เป็น เอ็ม ที เดี๋ยวนี้เนี่ย ใส่เป็นตัวออฟโรดเลย
ก็เลยคุยกันอยู่ว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วเด้
ถึงแล้วว่ะ
ปุ๊บก็ออกใหม่คันนี้ก็เก็บไว้ขนหญ้า
อ่าโอ้ รถคนยากแบบนี้
นี่หรอ
โอ้ตามเคลื่อนนิดนึงได้นี่
ใช่ใช่พี่ว่ามันมันดันอยู่
เราต้องไปซื้อหวยแปดเก้า
ตามเคลื่อนนิดนึงนี่ ก็
อืม
ก็ตัวเองก็ตกใจอยู่หั่นแหละ
นี่ไงพี่ก็กระแทกตรงนี้
น้องจะอยู่ทางหลังแคบ
กับตรงนี้กระแทก ตรงนี้พี่กระแทกกับกับเบาะเพราะว่าโตยกับพี่โรดเขาใส่เบลต์เขาไม่เป็นไรไงพี่อยู่ข้างหลัง
อืม
โอ้
ตรงนี้พี่ก็กระแทกแล้วก็ซี่โครงกระแทกกับ น่าจะเป็นคอนโซลอ่ะเออก็ช้ำใน
ใครละติ
ก็ดีดีขึ้นอยู่ถ้าจับก็เจ็บอยู่แต่ก็ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
บ่ได้ไปเอ็กซเรย์มา
ไม่ก็ไปซื้อยาแก้อักแก้ช้ำในแก้อักเสบเขาก็บอกว่า ไม่ดำไม่เลือดไม่ออกไม่บวมไม่เป็นไรเขาก็ยังห้อยไปขายยาให้พร้อมนะ
อืม ดีเลยปลอดภัยนะ
อืม
โอ้พ่อกับบาหลุดเอื้อยก็เกิดลูกเอื้อยอีกคนนึงก็ผ่าตัดเนาะ
เออ
บายพาเป็นไส้ติ่งอีก
เออนั่นแหละเห็นตัวพูดอยู่ว่าเป็นทั้งบ้านเลย
ตัว เกิดอุบัติเหตุนี่อีกโอ้ยยังเหลือแต่ค่อยกับแม่สบายใจละค่อยว่า
เออ
อืมโอ้เป็นยังแหละใส่กันซนเอาบ่แพงกันซนนี่
เอ้ยบ้าเหรอ กันชนนี่ก็หลายหมื่นอยู่
บ่แพง บ่แพงกันซนนะ
ใส่ก็ต้องใส่ของดีไปเลยสิจะมาใส่ของโหลๆทำไม
โอ้มัน
ใส่แบบชนวัวแล้วไม่สะเทือนนะ
ระดับ ระดับเจวันนี่เอาตัวเอาตัวละแสนเข้าเลย
ถ้าใส่ก็ใส่ดีไปเลยไอ้ใส่แบบโชว์สวยๆพี่ไม่เอาไม่มีความหมายไอ้พวกใส่แบบแค่โชว์ไม่เอา
ดีโอ
ถ้าใส่ต้องใส่ให้แบบรักษาตัวเราเองได้รักษาความปลอดภัยของเราได้
รถเจ้าบ่ใส่กันสะบัดอีก
นะ
กันสะบัดก็บ่มี
ไม่ได้ใส่อันนี้เดิม
อ๋อสมพอแล้วมันเจือกอ่ะ
ๆเดิมๆมาจาก
เออ
ศูนย์เลย
ต้องอัปเกรดต้องอัปเกรดจังซี่นี่
ไม่หรอกเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าจะยังไง
นี่มาเบิ่งของนะทุกคนเนาะนี่ เดาซิทุกคนว่ามันคืออะไร มันเขียนว่ามีอย่างตัว เขียนมาเดี๋ยวภาษานี่
ชื่อเจ้าของเขาแหละ
พี่วันก็ต้องไอ้รถก็ต้องซื้อแท็กซี่ใส่ก่อนนี่ บอกว่า
มันเบิดสะบัด
ฮะ
มันเมือนซื่อ
<laughs> มันสะบัด <laughs> นั่นเลย
ๆโอ้เขาติดจอมันพักแล้ว
นี่
เขาสิพัก
ไหนดูสิ
เขาสิพักมันเกียร์หยางกว่าละ
โอ้โห นั่นคืออะไรอ่ะ
โอ้ยมีโฟกับจบอะละ
ไปสินี่รอ
คอยมีโฟกับพ่อ
ทำมันเอาคันนี้มูโฟอ่ะ
โอ้เราได้ทำงานก่อนเดี๋ยวจะเป็นเครื่อง
สมพอเนาะมันบืนแต่สองล้อหลังเด้อ
เดี๋ยวนั้นตัดหลอดเดียว
หืม
ครบเลยดิ
เอาเบิ่งแม่มีซีมีซีแกตบ่ เออซีแกตละแม่นนี่โมโนทูบอ่ะ
แล้วคุณจะแบกใส่ถุงยังไงทีนี้อ่ะ
ก็ให้เขาเอาแบกใส่บาสอง
ไม่ใช่ ก็เอาออกจากลังออกจากกล่องปอตัว
ขั้นแบบนี้ก็เอาฟางมาเหนียวเลย
แกะมันดูตัวแกะนี่มึงดู นี่เด้เด้บนแกะอยู่นี่เด้นี่นี่นี่
ว่าแต่ถุงใส่หรอมันเนี่ย
อืม
มีถุงใส่ดิ
อ้ยานี่ไง
ใช่อยู่บ้านแกใส่ถุงนี่
เมื่อไหร่หรอ แกนตัวมันยาวนะ
แต่ทุกคนก็ดีได้ล่ะบ่ต้องเอากล้องไป
ว้าว
ต้องว่า
นี่ เอาทุกคนเดี๋ยวสิลองแกะมันว่าสิจังไดเอาไปนี่ โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็กลับมาถึงฝั่งลาวไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ลืมลืมแท้ลืมว่าทุกคนลืมสั่งลาเนาะน้องชายเพิ่นก็ได้ เป้เครื่องอีลุงตุงนางหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนเอาข้ามมาหั่นน่ะ โอ้จนบ่มีเวลาถ่ายคลิปจนกลับมาฮอดลาวโอ้ยลืมถ่ายคลิปว่ะ
แต่ว่าเขาบ่ลืมอันนี้เลย
อืมนี่บ่ลืมเด็ดขาด เค เอฟ ซี เนี่ยเอาไปต้อนแม่เนาะทุกคนเนาะ เออ
เรากินอิ่มแล้ว
โดนัทเด้โดนัทกินแล้วติ
โดนัทยังอันน้อยหนึ่ง
อืมโดนัทก็กินอะไรก็กินสมใจแล้วติ
สนใจแล้ว
อ๋ออืม
หัวหน้าไปอีก
มันน่าไปตอนแรงๆก่อนไป ไปกินอาหารทะเลนะทุกคนเนาะกินอาหารทะเลนิดนึงก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีอย่างหลายเนาะก็ไปไทยไปกิน เค เอฟ ซี ไปเอาเครื่องหน่อยนึง แล้วก็ไปเบิ่งรถพี่วันไปเบิ่งอ่าสภาพรถพี่วันนั้นเป็นอะไรอะไรอะไรเนาะรถพี่วันมันก็ว่าโอ้ยเพิ่นสิจัดการ ใส่กันชนคักๆเพิ่นว่าเด้ <laughs> รถบ่มีโฟร์วินก็ข้อเสียกันอันนี้แหละทุกคนเนาะรถบ่มีโฟร์วินนี่ ถ้ามีโฟร์วินเราใส่เป็นโลไฮไว้สิมันขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ บ่มีปัญหา เนาะทางมื่นทางหยังใส่เป็นโฟร์ไฮเรียบร้อยขับเคลื่อนสี่ล้อให้เจือกก็บ่เจือกบ่ซั้นเราก็ต้องใส่กันสะบัดหรือว่าใส่เป็นโช้คที่ว่าดีๆนี่ เนาะ จึงสิโอเคเวลาเราเดินทางตลอดเนาะทางมื่นก็บ่ย้านอันใดก็บ่ย้านแหละเนาะ โอเคก็ถือว่าทุกคนทางไทยก็สบายดีเนาะแล้วมันก็มีแต่ปวดเจ็บปวดอย่างน้อยนึงแล้วก็รักษาหน่อยนึงแล้วก็ถือว่าโอเคละ โอเคมีสิเว้าบ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย ฝากติดตามไปเด้อทุกคนเด้
ฝากติดตามเด้
อฝากติดตาม
อเดี๋ยวจะเปิดซ่องใหม่
โอ้เสาเด้อ อืม โอเคเนาะทุกคนเนาะเอาคันซั่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเวลาว่างต้อมก็สิมีเวลาเฮ็ดคลิปจังซี่แหละคันว่าเบิ่งอีก สองสาม มื้อเดินทางอีกละอีกเดือนนึงเนาะทุกคนเนาะอีกเดือนนึงเดี๋ยวต้อมสิพาสาวลาวคนนี้นี่ไปเล่น ไปเล่นที่ไทยเล่นที่ไทยเนาะ
ไปเล่นใส่ไปเล่นใส่จังหวัดใดต้องติดตามเด้อ
ยังบ่ฮู้เทื่อทุกคนเนาะว่าสิไปจังหวัดใดเนาะแต่แผนๆไว้ก็ใกล้ๆลาวนี่แหละเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของเวลานี่แหละ ไปส่ำใดส่ำหนึ่งไปเล่นส่ำใดส่ำหนึ่งผ่อนผ่อนคลายเนาะแล้วก็กลับมาเฮ็ดเวียก เดินหน้าเฮ็ดเวียกต่อสู้ๆทุกคนก็สู้ๆคือกันโอเคบ๊ายบายสสวัสดีสบายดีคร
สบายดั
บ
ี